ภัยพิบัติที่น่ากลัวและรุนแรงเกิดกับผู้กราบไหว้สัตว์ร้าย เมื่อการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยของพระคริสต์ในพระวิหารสิ้นสุดลงพระพิโรธที่ไม่ระคนกับสิ่งใดจะถูกเทลงมายังผู้กราบไหว้สัตว์ร้ายและรูปของมันจะรับตราของมันวิวรณ์บทที่14ข้อที่9ถึงข้อที่10ภัยพิบัติที่เกิดกับชาวอียิปต์เมื่อพระเจ้ากำลังจะปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลออกมานั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับการพิพากษาที่จะตกลงสู่แผ่นดินโลกก่อนที่พระเจ้าจะปลดปล่อยประชากรของพระองค์แต่ภัยพิบัตินี้จะมีความน่ากลัวและรุนแรงกว่าภัยพิบัตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นทั่วทั้งแผ่นดินโลกมิฉะนั้นผู้คนที่อาศัยในโลกจะถูกตัดขาดไปจนหมดแต่กระนั้นก็ยังเป็นการเฆี่ยนตีน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเกิดกับมนุษย์ที่ต้องตายการพิพากษาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ก่อนประตูพระกรุณาคุณจะปิดลงนั้นระคนกับพระเมตตาพระโลหิตของพระคริสต์ที่อ้อนวอนนั้นได้ปกป้องคนบาปจากการที่ต้องรับความผิดอย่างเต็มที่แต่ในการพิพากษาสุดท้ายพระพิโรธจะถูกเทลงมาโดยไม่มีความเมตตาเจือปนอยู่เลยพิพากษาโลกมนุษย์ด้วยความชอบธรรม